ชมพู่ แอฟ จุ๋ยพร้อมคนบันเทิงร่วมแสดงความเสียใจเหตุไฟไหม้รถบัสนักเรียน เป็นข่าวที่สะเทือนใจใครหลายๆคนหลังเกิดเหตุไฟไหม้รถบัสที่พานักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานีไปทัศนศึกษาทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก โดยเกิดเหตุบนถนนวิภาวดีรังสิตตรงข้ามพหลโยธิน 72 ล่าสุดคนวงการบันเทิงได้ออกมาโพสต์พร้อมเขียนข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและครอบครัวของผู้เสียชีวิตเพราะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจจริงๆไม่ว่าจะเป็น ชมพู่อารยา ครัวยายหนิงขอแสดงความเสียใจต่อเหตุไฟไหม้รถบัสในครั้งนี้และขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันด้วยอาลัยอย่างที่สุด แอฟทักษอรขอแสดงความเสียใจและส่งกำลังใจให้ครอบครัวผู้สูญเสียและขอให้น้องๆที่รักษาตัวอยู่ปลอดภัยนะคะ โบแวนด้าสะเทือนหัวใจมันบีบหัวโจจริงๆขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียนะคะและขอให้น้องๆที่บาดเจ็บปลอดภัยทุกคนนะคะ จุ๋ยวรัทยาขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านเข้าใจเหลือเกินหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เศร้ามากๆกับข่าวนี้ นอกจากนี้ยังมีคนบันเทิงอีกมากมายเช่นธัญญาธัญญาเรศ แพทณปภา มินพิชยา เจเจตริน โอปอปานิสรา เจี๊ยบพิจิตราและอื่นๆทางดาราเดลี่ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ